นี่อีหลาแต่งหน้าแล้วป๊าดมาตรฐานอีหลีแต่งหน้าตะเวนตะเวนบ่ทันได้ตกดินอยู่ แป้งเข้าหน้าแล้ว อ๋อซุ่มอยู่ในหู้นั่นเป็นไดแน่ลูก เป็นยังไงบ้างครับ กินข้าวหรือยัง กินแล้ว มีมีเข้าไปเลิกก็นั่นอยู่บ่ลูก มีบ่ นี่เบิ่งพี่น้องว่ามันผ้าหูรัดเอาโลดเนี่ย เป็นไดซุ่มเนี่ย ฮะ แก่งชายแท้ซุ่มติ่นบ่ถือจังหวะ นะครับเด็กๆก็อยู่กันแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือชีวิตวิถีชีวิตจริงๆของพวกเฮาหมอลำ ฟ้าฝนปลอดโปร่งครับเทิงเวทีเก็บเต็นออกได้เลยเด้อนี่มื้อนี้จังได๋ก็บ่ตก เก็บจังได๋ก็บ่ตก แพรรี่ ปาดอาณาจักรของแพรรี่แหม โอ้นี่บอกเบื้องหลังแห่งความสวย เออส่วน <laughs> ส่วนสิเป็นส่วนสิเป็นผู้หญิงใดในแต่ละมือเนาะล่ะเนาะโอ้ย โอ้วางสันติลา เออ ปลายปลายแตง หน้าตามันกับพ่อนั่นอยู่ดอกแต่ว่าสันนี่ตี <laughs> อีเบิ่งมึงคือมาแต่งหน้าเขาแต่งเหมือนเราอ่ะ น้องพีท เอา ไม่ยิ่งไงไหนคือถอด เดี๋ยวมันสิเข่าค่ายอนาจาร ติงโนง เออโอ้อเลิศเท่าอเลิศอยู่นี่ดักพี่โนงบ่ลูก นี่ไงสาวสวยของใจเกินร้อยพุ่นน่ะโอ้ยตาเด็ก
ยังไม่เสร็จ
แก้มแดงห้วนหวน
เราต้องรีบเสร็จก่อน เราต้องพร้อมก่อน
เราต้องพร้อมเสมอโอกาสจะเป็นจะมีสำหรับคนที่พร้อมเสมอ เลย เห็นไหมมันก็จะได้สวยใช่ไหม
ใช่
เออเราเขา
เราจะได้ดูว่าตรงไหนเราบกพร่องหรือเราเตรียมอะไรหมด
เราสามเออเราแก้ไขได้ใช่ไหมเรามีเวลาเยอะ ดีมากๆเลย บักลามาอยู่ไหมบ่ลูก ครับเต้นอยู่แถวใดล่ะ เอาเต้นบ่คือได้เต้นแถวซีเต้นบ่ถือหมู่ติ เต้นบ่ถือจังหวะ อ้าวลุงสันลุงแก๊กบุญอยู่ในถ้ำบุญพี่น้องเห็นบ่อันนี้ซุ่มเก่าแก่นี่ <laughs> เขาเสียงไว้ในในมันเถ่า <laughs> สัน โอ้ ออร่าเถอะว่าหน้าไหม อุ้ยพี่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะแดนเซอร์รุ่นบุกเบิก อันนี้มันยิ้มแล้วเด้นี่ ยิ้มแล้ว ไปไปพาเด็กหน่อยแต่งโต ผู้ใดล่ะนอนเมเบเลตอยู่นั่น ฮะลูกแม่ ไป ลูกแม่ คอนวอยคือเด็กมานอนน้ำผัวติหรือจังใดอีก โอ้กู ก็ดีแถวว่า เออมันก็ต้องหากินซอยกันทั้งสี่ละล่ะบ่เป็นหยังดอก อีหยังล่ะนี่ แต่งโตเมลาหยอง กูว่ามึงไปโกนผมออกใส่วิกซะมันรักษายากผมมึงอะนะ มาหยอกเด็กหน่อยมีเวลามื้อนี้พี่น้องมาตะเวนเข้าหลังเวทีตะเวน เอา คือได้เน็กคักแท้ไผล่ะนี่ โอ้รอพ่อหมอลำหมอเรา
พร้อมแล้วจ้ะ
อืม
จันบาย
ป้าคือได้จอบอกตะเวนแท้
สร้างวันนี้สร้างวันนี้
อืมสร้างส่วนตัวเพิ่น
สร้างส่วน